สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนฮาโลวีนนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะดูดีกว่าว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเตือนหรือไม่แล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่คำนวณแล้วกันนะ <laughs> ระยะเวลาของมันจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 ตุลาคมนะครับถ้าถามว่าทำไมพี่ถึงไม่คำนวณล่ะครับเพราะว่า ฟักทองเนี่ยมันค่อนข้างเฟ้อทุกคนผมไม่รู้ rate จริงๆนะว่าโอกาสออกมันเท่าไหร่นะเพราะว่าทุกคนดูดิ อัตราการแลกเปลี่ยนของมันอะโคตรเยอะบางทีก็50บางทีก็70อะมันมีแต่แพงๆทั้งนั้นทุกคน แล้วคือผมสังเกตมาหลายครั้งอะ skin พวกนี้จะไม่ค่อยคุ้มนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูพวก วงแหวนฮาโลวีนกันเลยนะครับกิจกรรมรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับซึ่งหนึ่งครั้งคุณจะมีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้ทุกคนนะครับแล้วก็พวกฟักทองนะ ส่วนฟักทองนะโอกาสออกอยู่ที่ประมาณ 75% เลยนะครับส่วนของรางวัลพวกนี้นะครับมีโอกาสออกระหว่างทางที่คุณสุ่มแต่นะครับคุณไม่สามารถเอาฟักทองไปแลก skin พวกนี้ได้เนี่ยเพราะมันไม่มีนะครับหรือเปล่าวะ ส่วนใหญ่ก็มันก็มีบ้างไม่มีบ้างนะทุกคนนะครับตามนี้เลยนะมันก็มีบ้างไม่มีบ้างแหละ <laughs> มันก็มีทุกอันนี่หว่านะครับฉะนั้นระหว่างที่การสุ่มนะคุณอาจจะได้ skin ไปแล้วก็ได้นะขออนุญาตดู เช็คนะครับว่ามันโอกาสออกมันเท่าไหร่นะทุกคนเช็คทีละ5นะ โหยเชี่ย 70% จริงเหรอวะ เฮ้ยฟักทอง10อันว่ะแล้วมันเริ่มติด <laughs> มันเริ่มติดผมแล้วทุกคน ซึ่งผมไม่รู้นะว่าการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันจะแบบไอ้นี่มันกวนตีนผมอะผมว่าผมต้องใส่สุดทุกคน ได้2อัน คือมันหาอะไรที่มันดีๆไม่ได้เลยใช่ไหม เอ้าเฮ้ย เอ้า โอ้โห <laughs> จริงทุกคนกิจกรรมนี้ไม่แน่ไม่นอนจริงนะแล้วผมก็ได้อะไรของผมก็ไม่รู้ ดีดีดีว่ะเฮ้ยเอาไป ไหนๆมึงก็ให้ skin กูละกูก็สุ่มสุดเลยละซัน ได้ชุดซิลอ่ะดีดี ไป ได้ฟักทอง3อัน <laughs> แต่ผมต้องใช้ทั้งหมด50อันกูถามจริงๆเถอะ แม่งคือจะให้ผมสุ่มสุดแล้วงั้น ใจร้ายมากผมเลยสุ่มอีก3ครั้งทุกคน มีแต่กิจกรรมไม่เสียตังค์ไงจริงอ่ะ ฟักทองหนึ่งอันโอ้โหทำกันได้ลงคอ ฟักทองหนึ่งอันไอ้เหี้ย เอากูอย่างนี้เหรอเจมไม่เอาไม่เล่นไม่ตลกดีๆไอ้ฟักเอ้ยเอางี้จริงๆผมก็คุ้มมาแหละ <laughs> ผมได้ skin อลิสไปผมก็ว่าคุ้มนะเพราะว่าอลิสเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยทุกคน นะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้เลยทุกคนก็อัตราการออกของมันจริงนะมันแกว่งมากเลยอัตราการออกโคตรแกว่งทุกคนแกว่งจริง นะครับซึ่งผมได้ skin อลิสผมก็โอเคนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ อะไรอ่ะ กินด้วยคุณในฐานะนักเรียนรุ่นเวท2013เพื่อเข้าร่วมฉลอง7ปีที่กำลังจะเริ่มในวันนี้ปลอย่าลืมเปิดผลึกแห่งความลับเข้าร่วมทดสอบจิตใจตามหาเพื่อนของเราของคุณ ทำอะไรได้อ่ะไม่รู้ทุกคนน่าจะเป็นของ RV Creator Club นะแต่ผมไม่รู้อ่ะผมยังไม่ได้ผมเข้าไปอ่านแล้วผมงงๆกับกิจกรรมนิดหน่อยนะครับทุกคนนะผมก็เลย เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน เอาไว้อย่างนี้แล้วค่อยเปิดทีหลังนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู skin อลิสแล้วกันที่ผมได้เมื่อกี้นี้นะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะซึ่งอลิสเนี่ยผมเป็นตัวที่ผมชอบเล่นอยู่แล้วทุกคนมันกวนตีนดีอะ skill มันกวนตีนดีผมชอบนะ เชดโด skin ระดับอะไร limited ปะ limited สีส้ม ปาดน้องสวยมากเลยทุกคน แล้วก็เสียไป50คัมภีร์นะได้มึง skin นะครับไอ้พวก skin โอกาสออก skin เนี่ยมันไม่แน่นอนบางคนก็สุ่มไปเป็นร้อยยังไม่ได้ทุกคนแต่ผมโชคดีเฉยนะก็เลยได้ skin ของอลิสมานะครับโอเคเดี๋ยวผมมาดูไปดู skin กันเลยนะว่าสวยหรือเปล่านะครับ ultimate skill ไปเลย skill หนึ่งชุมโอ้สวย เยี่ยคุ้มจัด50คัมภีร์ทุกคนคุ้มไปไหนเนี่ย skill 2บรูโอ้ my god โอ้ my god สวยอ่ะชอบทุกคนอันนี้ ultimate skill โอ้โห คือมันสวยนะทุกคนว่าไม่ได้นะ skin อย่างสวยอ่ะ ผมปรับเงิน late game ไปดีกว่าปรับเงิน late game เลยว่าดูซิว่าอลิสเราจะแรงขนาดไหนนะสำหรับแทงนะครับอลิสเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมออกนะเห็นแนะนำเขาออกเป็น <laughs> เวทหมดเลยทุกคนอลิสเขาไม่ค่อยเน้นยืนอยู่นะเพราะว่าตัวมันโซนไม่ได้นะจริงๆอ่ะทำเน้น burst ไปเลย บุ้ง late game โคตรแรงแต่ตีแทงไม่ค่อยเข้านะเสียดายอย่างเดียวนะครับ ไงบางบ้าข้างบางบ้าข้างแล้วโทรศัพท์ผมแบบเน็ตไม่กระตุกเลยทุกคนเน็ตไม่หลุดเลยอ่ะ <laughs> frame rate ไม่ตกเลยอ่ะ <laughs> ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับแค่ใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะคลิปที่แล้วเนี่ยยอดวิวเยอะอยู่นะทุกคนซึ่งผมเนี่ย ยอดวิวของผมไม่ถึง1,000 sub มานาน ไอเดียไปไหนวะ ไม่ถึง 2,000 ไม่ถึง1,000มานานมากเลยทุกคนซึ่งดีใจมากเลยนะครับที่มันเป็นอย่างนี้นะ คิดถึงมากๆยอดวิว 2,000 ของฉันนะครับสวัสดีโจเซฟด้วยนะครับกิจกรรมฉลอง7ปีแจกเนี่ยผมได้แต่ skin กากานะมีแต่ skin ที่ให้เลือกแล้วโอ้โห ใช่เหรอ เฮ้ยหรือว่าไอ้เมื่อกี้คือของผมหรือเปล่าวะ GM เขาบอกเขาส่งให้ผมนะ ผมงงเหมือนกัน7 ปีอะไรวะงงว่าเฮ้ยกิจกรรมอัปเกรด skin ที่มาในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผมเสียคูปองพอสมควรนะอัพ skin ที่อยากได้แต่ก็สมหวังแต่เสียดายแทนที่หมุนหา skin ไวโอเลตมังกรขาวไม่เจอนะเกือบท้อสุดท้ายก็เจอเลยแลกไป500คูปองนะพระเจ้านะโอ้โหเสียเยอะนะสวัสดีบอลไม่ใช่ด้วยนะครับ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้นะครับคุณชานมนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับวูวู01นะสวัสดีครับกิจกรรมวันไหนคะ ไม่นานนะไม่นานนะ สวัสดีคุณโอ้โหสวัสดีคุณซิเนโร่นะครับอยากได้ skin น่ารักน่ารัก skin คิร่ามีหรือเปล่านะครับนี่ไงกิจกรรมนี่ไงมีนะครับ อยากได้เอลซัว ultimate มากนะครับมีครับ โอเค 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 โอเคสวัสดีคุณกิตด้วยนะครับ สวัสดีคุณ ธนพลด้วยนะครับ สวัสดีคุณอาทูเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธานด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมจะอ่านเฉพาะคนที่ดูคลิปผมจบแล้วกันนะแล้วก็ผมจะพาทุกคนมาดูว่ากิจกรรม7ปีนี่คือ GM แจกทุกคนแล้วผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมได้อะไรนะ ยังไงเดี๋ยวอาจจะคัดไปนะทุกคนเดี๋ยวผมลองเปิดแล้วกัน รับเปิด อันนี้ปะ House of Swing Hander อันนี้คืออะไรนะ อ๋อ skin ฟรีนี่เหรอ อะไรอ่ะ คืออะไรนะเอ้ยยกเลิกคืออะไรอ่ะ เลือกหนึ่ง skin เหรอ เลือกหนึ่ง skin นะ โอเค โอเค อ๋อคือ skin ฟรี อ๋อขอบคุณคุณโจเซฟมากเลยนะครับผมก็งงๆอยู่เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันนะกิจกรรมฉลอง7ปีนะครับ คู่หูทะลุมิตินะครับอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะผมโคตรมึนเลยอ่ะมึนชิบหายเลย skin อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึนเกิน ทุกคนสามารถไปได้เลยนะผมแค่อื่นๆทุกคนเฉยๆนะ โอเคทุกคนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปถึง8 นาทียังถึงแล้ว ถึงยังวะเนี่ยประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมรีวิวอันนี้ใหม่ทุกคนก็รอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบาย